ไปเร็ว
โอ้
มา
โห
เซลฟี่อีกรอบ
สวยจังเลยอะ
เลยอ่ะ
ตรงนี้ก็สวย
เมมเต็มหรือยังอะ
มีแต่ที่สวยๆเนาะ
นับผื่นขึ้นไม่รู้นะ
ไปถ่ายรูปกันเถอะ
ทำเป็นเด็กไปได้ มันจำเป็นต้องสัมผัสทุกอย่างด้วยมือกับเท้าเปล่าแบบนี้หรือไงนะ
ก็มันสวยนี่
อยากจับของสวยงามก็มาจับฉันฉันน่ารักจะตาย คิดอะไรเนี่ย ตั้งแต่หัววันเลย อืมไม่เบานะเรา ไปเถอะ
이상 해
รถใกล้ออกแล้ว
또 네 생각이 나. 요즘 더 심각해. 얼굴이 또 화끈화끈해. 하여간.